ครับก่อนที่จะไปพบกับอาจารย์ธนากรนะฮะเรามีเหรียญนะฮะทางพุทธสถานจีเต็กลิ้มมีเหรียญไฉ่ซิ้งเอี๊ยะนะฮะครับเป็นเหรียญแห่งความโชคลาภนะฮะท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามหรือไปบูชาได้ที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะมีทั้งเหรียญใหญ่และเหรียญเล็กนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปพบกับอาจารย์ธนากรนะฮะครับเป็นอาจารย์ดังเรื่องของฮวงจุ้ยกับชีวิตนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านไปพบกับผมพร้อมๆมาเลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้รายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็จะนำทุกท่านมาสู่ที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะครับพุทธสถานจีเต็กลิ้มเป็นสถานที่ เรียกว่ารวบรวมของมหาเทพต่างๆนะฮะครับก็จะเป็นไฉ่ซิ้งเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งและความร่ำรวยแล้วก็วิหารนพเคราะห์หรือไถ่สวยเอี๊ยะเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตาแล้วก็จะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นลานฟ้าดินหยินหยางนะฮะครับวันนี้ทางรายการคุยเฟื่องเรื่องพระได้รับเกียรติจากอาจารย์ธนากรซึ่งเป็นประธานชมรมฮวงจุ้ยกับชีวิตนะฮะท่านจะมาพูดถึงเรื่องราวของไฉ่ซิ้งเอี๊ยะว่าไฉ่ซิ้งเอี๊ยะนี่ประวัติความเป็นมายังไงและทำไมจึงใช้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวยครับเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญทุกท่านไปพบกับอาจารย์ธนากรเป็นอาจารย์ดังนะทุกท่านก็คงรู้จักดีนะครับท่านจะมีหนังสือที่ท่านสามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับเรียนเชิญทุกท่านมาพบกับผมพร้อมครับครับสวัสดีครับอาจารย์ธนากร
สวัสดีครับอาจารย์บัญชัยครับเหมือนครับผมครับ
ครับครับครับ ตอนนี้เอาเข้าเรื่องเลยอาจารย์
ครับ
เรื่องของไฉ่ซิ้งเอี๊ยะเนี่ย
ครับ
อาจารย์ ทำไมจึงใช้คำว่าเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวยอาจารย์นะ
จริงๆไฉ่ซิ้งเอี๊ยะเนี่ยคนจีนเขาสนใจกันมามากแล้วครับ
ครับ ครับครับ
แล้วหลายคนก็เน้นเลย ตัวใช้น่ะ
ครับ
แปลว่าเงิน
เงิน
นะฮะซิงแปลว่าเทพเจ้า
ครับ
เอียะคือก็คือเทพเจ้านั่นแหละครับเขาถึงเรียกว่าไฉ่ซิ้งเอี๊ยะ
ครับ ครับ
เทพเจ้าแห่งการเงิน
อ๋อ
โดยเฉพาะ แล้วตัวใช้นี่ตัวเองในภาษาจีนเนี่ยมันหมายความได้3อย่าง
ครับ
อันดับหนึ่งคือ เกียร์ใช้แปลว่าคุณกำลังเดินชีวิตในทางด้านธุรกิจ
ครับ ครับ
เกียร์ใช้แปลว่าคุณกำลังจะมีคู่
ครับ
นะฮะเกียร์ใช้แสดงว่าคุณกำลังจะมีสุขภาพอันดีเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวมงคลนะฮะ
ครับ ตัวมงคลนะฮะ
คนจีนสมัยก่อนเวลา มีลูก
ครับ
ถ้าเป็นลูกผู้ชายเนี่ยเขาจะมีตั้งชื่ออยู่2ชื่อ
ครับ
ชื่อแรกคืออาฮก
เอาหก
แปลว่าถ้าอาฮกคนนี้นะ ต่อไปจะต้องรับราชการแล้วจะร่ำรวย
ครับ
อีกคนนึงจะตั้งชื่อไอชัย
ใช่
จะได้ยินมากเมืองไทยเรานะฮะ
ครับ
อาชัยเนี่ยแปลว่าเฮ้ยหรือจะต้องเป็นพ่อค้าแล้วจะร่ำรวย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำมงคล
ครับตอนนี้ถามอาจารย์นิดหนึ่งครับว่าฮกเนี่ยผมยังสงสัยว่ามันจะเข้ากับฮกลกซิ่วไหม
ครับ ตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกันนะ
ตัวเดียวกันครับ
ครับฮกลกซิ่วนั่นก็คือเทพเจ้ามั่งมีสีสุข
ครับ ครับ บุญวาสนาครับตัวฮกเนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าบุญวาสนา
ครับ ครับครับ
ตัวลกแปลว่ามีอำนาจ
มีอำนาจ
ตัวซิ่วแปลว่าสุขภาพแข็งแรง
ครับ
นะฮะก็คือรวมกันในหมด
ครับ
แต่ตัวใช้เนี่ยคนจีนถือว่าเฮ้ย เราไม่ได้เป็นรับราชการไม่ได้เป็น
ครับ
เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นแม่ทัพ
ครับ
แต่คุณจะรวยได้เพราะอะไรคุณต้องมีสตังค์
ครับ
จึงตั้งไว้เลยพ่อค้าจึงถือว่าถ้าคุณอยากรวยคุณต้องไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ
ไฉ่ซิงเอี๊ยะ
แห่งโชคลาภ
ครับตอนนี้ไฉ่ซิงเอี๊ยะเนี่ย
ครับ
เมืองจีนเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าทุกคนรู้จักดีนะตอนนี้เมืองไทยเนี่ยอาจารย์ครับเข้ามาช่วงไหนตอนไหนฮะ
ครับ ครับ ครับจริงๆเข้ามานานแล้วครับ
เข้ามานานแล้วฮะ
เข้ามานานแล้วแต่เพิ่งจะโด่งดังตั้งแต่พุทธศักราช 2547 คือตั้งแต่ปี
อ๋อ
47 สังเกตที่สิ่งที่ซับในดินสิ่งที่เกิดขึ้นในดินเนี่ยเขาเรียกว่าก้าวเข้าสู่ยุคที่
ครับ
8 นะครับในธรรมดาฮวงจุ้ยทั้งหมดแบ่งออกเป็น
ครับ
8 ทิศ
ครับ
เลขเรียงอยู่ทั้งหมดเลยตามทิศต่างๆเลข
ครับ
8 นั้นอยู่ตำแหน่งตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ซึ่งถ้าประเทศไทยเราเรียกอีสาน
ครับ
นะฮะถ้าทั้งโลกคือประเทศจีน
ครับ
เราจะเห็นตั้งแต่ปี 47 จีนเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ทีนี้เทพเจ้าแห่งโชคลาภก็อยู่จีน
ครับ
ก็อยู่เป็นหมายเลข
ครับ
8 นะฮะ
เขาจึงเรียกว่าเศรษฐียุค8ใช่ไหมอ๋อครับ
ถูกครับถูกครับนะฮะ
คำนี้ท่านที่ชมรายการอยู่นะคำว่าเศรษฐียุค8เนี่ยพูดกันมานาน
ครับ
ก็ยังไม่รู้ความหมายนะเนี่ยอาจารย์ธนากรมาเปิดไขปริศนาว่าเศรษฐียุค8มันมาอย่างนี้นะ
ครับ มันมาจากจีน
ครับตอนนี้ไฉ่ซิงเอี๊ยะเนี่ยคนจีนเขาถือมาก
ครับ
ตรุษจีนเนี่ยเขาจะต้องท่านเสด็จมา
ครับ
เสด็จมาอย่างปีนี้
ครับ
ปีนี้ปัจจุบันเนี้ย
ครับผม ทุกๆวันที่หนึ่งของจีนที่เขาเรียกว่าชิวอีก
ครับ ชิวอีกนะ
เจียเว่ยชิวอีกเดือนแรกวันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
คือคืนก่อนตรุษจีนไอ้วันที่เราไห
ครับ
ว้เจ้าไหว้เจ้าเนี่ยในเที่ยงคืนทุกเที่ยงคืนฟ้าจะเปิด
ครับ ครับ
แล้วเทพเจ้าเนี่ย องค์แรกที่เสด็จมาคือเทพเจ้าองค์นี้แหละครับ
ครับ ครับ
ไฉ่ซิงเอีย
ครับ
เพราะนั้นทุกคนรอชาร์จพลังให้เจ้าที่ในบ้านมีกำลังถึงได้การ
อืม
ตั้งโต๊ะขอพร
ครับ
แต่ละปีทิศทางมาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันฮะ
ครับ
เป็นการคำนวณจากตัววันเกิด
อ๋อ
วันนั้นครับ วันชิวอีกเนี่ยเป็นวันอะไร
ครับ
เช่นปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันน้ำโชคลาภมาทางทิศใต้
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องหันหน้าไปทางทิศใต้
ครับ
แล้วเปิด ขอโชคลาภตอนเอานำเข้าบ้าน
ครับ
ทีนี้การขอโชคลาภกับไฉซิงเนี่ยจะมีเทคนิคนะครับ
ครับครับ
สมมติว่าเราบูชาท่านมาแล้วครับเราขอปั๊บ
ครับ ครับ
บางท่านปล่อยให้ธูปเทียนดับจริงๆไม่นะเขาต้องยกท่านเข้ามาในบ้านตั้งแต่ธูปเทียนยังติดอยู่
ครับ อ๋อ
คือเทพเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะตามควันธูปครับ
ครับ
จะสังเกตในศาลเจ้าที่นี่ก็เหมือนกันนะ
ครับ
ควันธูปจะไม่เคยดับเลย
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราไปไหว้ศาลทุกแห่งเนี่ยจะประสบความสำเร็จ
ครับ
เพราะโทรศัพท์มันติดกันอยู่ฮะ
เลย ครับ
แล้วก็เชิญเข้าบ้านและไปวางไว้ที่เจ้าที่
ครับ
แปลว่าเอาเงินของฟ้าทั้งหมด ไปเก็บไว้ในเจ้าที่
ครับ
ทุกวันเราไหว้ชิวอีกจับเหงาเราขอพร
ครับ
จะได้ผล
ครับ
นะฮะแล้วตัวนี้เนี่ยการ เทพเจ้าโชคลาภในคนจีนถือว่าในหนึ่งคือ ชัยอุยหรือตำแหน่งขุมทรัพย์
ครับ
บางคนนะครับเราทำงานทุกวัน เงินเก็บไม่อยู่
ครับ
บางทีหาเงินยากเขาเรียกว่าในตัวนี้ไม่มีคลังเก็บตัว
ครับ ครับ
เพราะคลังเก็บเงินเรียก ชัยโค
ครับ
ท่านผู้ชมคงเป็นคนจีนคงเคยได้ยินนะฮะ
ครับครับครับ
ชัยโคบางทีปีไหนชงแล้วเงินออกมาด้วยซ้ำไปนั่นคือดีเพราะฉะนั้นการที่ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ครับ ครับ
เป็นการเพิ่มขุมทรัพย์ในตัวเองให้เกิดขึ้น
ครับ ครับตอนนี้มาถึงตรงนี้ฮะทางพุทธสถานจีเต็กลิ้มนี้ได้สร้างไฉชินเดีย
ครับ
องค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ฮะ
ต้องใช้คำว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ครับ
ก่อนจะสร้างตรงนี้ก็จะมีอยู่แล้วองค์ใหญ่ๆและมีหยกที่ว่าชิ้นเดียวในโลกเนี่ยนะตอนนี้ถามอาจารย์นะคำยังการที่จะ
ครับ ใช่ครับ
สร้างไฉชินเดียองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ท่านที่ชมรายการอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศจะมีส่วนร่วมแบบไหนบ้างอาจารย์
ครับมีได้หลายแบบครับ
ครับครับ
ที่จริงนะทางชมรมผม องค์นี้สร้างเป็น45ชิ้น
ครับครับ
ชิ้นละ1ล้านบาทเป็น 45ล้านบาท
ครับครับ ครับ
ชมรมผมชิ้นแรก1ล้านได้หล่อไปแล้ว
หล่อไปแล้วนะอาจารย์นะ
ครับวันนั้นอาจารย์ก็มานะครับทีนี้พอหล่อไปแล้วเราก็ถือว่า
ครับครับครับ
ต่อจากนี้ไปไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยท่านจะอยู่ที่นี่เป็นตำแหน่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
ครับ ครับ
นครนายกนะครับ
ครับ
มันเป็นขุมทรัพย์
ครับ
และท่านออกมาเสด็จถูก
ครับ
อยากให้ท่านผู้ชม ผ่านไปแล้วแวะมาขอพรที่นี่
ครับ
คุณจะเห็นเลยว่าเจ้าท่านศักดิ์สิทธิ์มากครับ
ครับ
ปักธูปอันเดียวความสำเร็จตามมาเลย
ครับ
ทุกอย่างที่นี่จะเจ๋งมากผมจึงถือว่าถ้าท่านอยากเนี่ยนะครับหนึ่งท่านอาจจะเช่าบูชาเหรียญห้าห่อเช่าบูชาเหรียญเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ครับ ครับ
ของพุทธสถานจีเต็กลิ้ม
ครับ
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งท่านก็มาบริจาคได้ที่นี่
ครับ
ครับหรือจะผ่านอาจารย์ก็มาบ่อยครับ
ไม่ฮะก็คือเดี๋ยวเราจะแนะนำนะเบอร์โทรศัพท์จะอยู่หน้าจอ
ครับ
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะยังมีอีกหลายชิ้น
ครับ
ที่กำลังจะเททองรอนะฮะให้ทุกท่านมาเขียนชื่อเขียนนามสกุลอธิษฐานวันเดือนปีเกิดที่พุทธสถานจีเต็กลิ้ม
ครับ
ครับอยู่ตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเดินทางไม่ยากจากรังสิตมาทางริมคลองตรงมาเลย
ครับ
ครับไม่ต้องเข้านครนายกนะจะมีป้ายบอกว่าพุทธสถานจีเต็กลิ้มและเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นนี่นะเป็นเบอร์ของพุทธสถานจีเต็กลิ้มท่านโทรศัพท์มาสอบถามได้เลยนะครับแล้วก็มาร่วมมาเขียนแผ่นทองหรือจะมาไหว้ไฉชินเดียไม่ว่าจะเป็นเนื้อหยก
ครับ
ที่มีชิ้นเดียวในโลก
ครับ
หรือจะเป็นองค์ใหญ่หรือจะเป็นปางต่างๆนะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราให้อาจารย์ธนากรพูดถึงเรื่องไฉชินเดียเนี่ยมันจะมีปางอะไรบ้างนะฮะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ